ว่าไงทุกคนฉันชื่อเกรซอายุ 16 ปี คุณจะทำยังไงให้ความฝันของคุณเป็นจริงงั้นเหรอ ส่วนฉันพร้อมจะเสียสละทุกอย่างเพื่อมัน อยากรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น งั้นกดติดตามช่องนี้และฉันจะเล่าให้ฟัง ฉันเรียนอยู่ม.ปลายและชอบดูวิดีโอที่น่าสนใจในเน็ต พูดตรงๆเลยว่าฉันไม่ได้สนใจเรื่องการเรียนหรือว่าสอบขนาดนั้น เพราะฉันอยากเป็นบล็อกเกอร์ จริงๆ ตอนนี้ก็เป็นแล้ว เมื่อปีก่อนฉันทำช่องเกี่ยวกับรีวิวเครื่องสำอางและมีผู้ติดตามจำนวนมาก แต่ช่วงนี้ยอดผู้ติดตามไม่เพิ่มขึ้นเลย จนฉันรู้สึกกังวล โชคดีที่ฉันมีแฟนหนุ่มชื่อเลนนี่ ที่พร้อมให้คำแนะนำดีๆกับฉัน ตอนที่บอกเขาว่าช่วงนี้ช่องไม่มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น เขาแนะนำให้ฉันเปลี่ยนรูปแบบนิดหน่อย เขาบอกให้ทำคลิป challenge และ mukbang ที่กำลังมาแรง ถ้าฉันทำคลิปแบบนั้นแล้วก็รับรองว่ายอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน muk อะไรนะ ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันคือคลิปผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่กำลังกินอาหารจำนวนมากอยู่หน้ากล้อง ฉันกลัวมาก ถ้าฉันกินอาหารแบบนั้นสักเดือนหนึ่งร่างกายจะไม่แย่เอางั้นเหรอ แต่ฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพราะฉันตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะคว้ารางวัล Gold Creator ภายในปีนี้ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ดังนั้นฉันเลยตัดสินใจทำตามที่แลนนี่แนะนำซูชิ เบอร์เกอร์ พิซซ่า ฉันกินทุกอย่างต่อหน้ากล้องให้ผู้ชมดูและพวกเขาก็ชอบกันมากๆเลย ช่องของฉันเติบโตอย่างรวดเร็ว และร้านอาหารต่างๆ เชิญฉันมาชิมอาหารเพื่อโปรโมทให้กับพวกเขา ฉันดีใจสุดๆเลย ยังกับฝันไปน่ะ ฉันมีแฟนตัวยง ข้อเสนอดีๆ ได้ร่วมงานเจ๋งๆ แต่ในช่วงเย็นฉันต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงในยิมเพื่อเอาแคลอรี่ส่วนเกินนั้นออกไป แน่นอนว่าเรนนี่ไม่พอใจเท่าไหร่ เพราะว่าเราแทบจะไม่ได้เจอกันเลย แต่ฉันมั่นใจว่าถ้าฉันน้ำหนักขึ้น 10 กิโลเขาคงต้องไม่พอใจกว่านี้อย่างแน่นอน แล้ววันหนึ่งเรื่องสุดยอดก็เกิดขึ้น บล็อกเกอร์สุดเจ๋งซูซี่ที่ทำวิดีโอแบบเดียวกับฉันส่ง challenge มาให้ เรื่องที่เธอให้มามันน่าเหลือเชื่อจนฉันคิดว่าเป็นการแกล้งกันด้วยซ้ำ แต่ไม่ เธอจริงจังกับคำท้านี้มาก เธอเสนอให้เราทั้งคู่ซื้อทุกอย่างบนเมนูร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดในเมืองแล้วก็ไลฟ์สดตอนกินตลอด 12 ชั่วโมงไปเลย และถ้าใครมียอดไลค์มากที่สุดก็ถือว่าเป็นผู้ชนะ ถึงจะดูบ้าแต่ฉันก็ตอบตกลง ยังต้องสงสัยอีกเหรอ แต่ฉันยังมีปัญหาอยู่สองอย่าง คือก่อนอื่นเลยฉันต้องหาเงินเพื่อซื้ออาหารทั้งหมดนั่น และฉันต้องไปนอกเมืองกับพ่อแม่ตอนสุดสัปดาห์นี้ ซึ่งมันตรงกับวันที่ซูซี่ท้าฉันพอดี ฉันไม่มีทางเลือกเลยนอกจากโกหก ฉันบอกพ่อแม่ว่าฉันต้องใช้เวลาในวันหยุด เพื่อเตรียมตัวสำหรับการสอบครั้งใหญ่ที่จะมาถึง และขอเงินสำหรับซื้อหนังสือที่จำเป็นสำหรับการสอบด้วย พวกท่านตกใจมาก แน่นอนอยู่แล้ว แต่พวกท่านก็เชื่อฉัน ยอดไปเลย ดูเหมือนเวลาเฉิดฉายของฉันจะมาถึงแล้ว ในวันทำ challenge ฉันชวนเพื่อนซี้ของฉันแองเจิลมาที่บ้าน เพื่อให้เช็คดูไฟแล้วก็ตั้งกล้อง และฉันอยากได้เพื่อนจะได้ไม่เบื่อเพราะว่าไลฟ์ต้องใช้เวลานาน ก่อนหน้านั้นแน่นอนเราไปที่ร้านพิซซ่า เบอร์เกอร์ และฮอทดอกที่ใหญ่ที่สุดในเมืองของเรา ดูเหมือนพนักงานจะไม่เคยรับออเดอร์ที่เยอะขนาดนี้มาก่อน พวกคุณน่าจะได้เห็นหน้าพวกเขานะ เมื่อเวลาไลฟ์มาถึงคู่แข่งของฉันก็ต้องเจอกับเซอร์ไพรส์แทนที่จะกินทั้งหมดบนโต๊ะตัวใหญ่แบบที่ทำในคลิปปกติทำกัน ฉันมีไอเดียที่เจ๋งกว่านั้น แองเจิลและฉันเทมันฝรั่งทอด ชีสเบอร์เกอร์ พิซซ่า และนักเก็ตลงไปในอ่างอาบน้ำ มันดูเหมือนกับฉันกำลังแช่อยู่ในอาหารเลยอะคุณน่าจะได้เห็นหน้าบล็อกเกอร์ตอนที่ฉันไลฟ์สดนะ เธอคาดไม่ถึง คนดูของฉันก็เช่นกัน จำนวนคนดูไลฟ์สดของฉันพุ่งเป็นจรวดเลย แองเจิลคอยอยู่กับฉันตลอด แน่นอนว่าเธอเคยบอกกับฉันว่าคนในโซเชียลเน็ตเวิร์กพูดถึงฉันขนาดไหน ฉันถึงกับติดเทรนด์ในทวิตเตอร์และเว็บไซต์บางเว็บก็บอกว่าฉันเป็นกระแสด้วย ผลดีเกินคาดมาก แน่นอนว่าฉันชนะ challenge และฉันได้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นจำนวนมาก วันหยุดสุดสัปดาห์จบลงพ่อแม่กลับมาและฉันไปโรงเรียนตามปกติ ทันทีที่ฉันมาถึงเรื่องแปลกๆรอบตัวก็เกิดขึ้น นักเรียนมองมาที่ฉัน บางคนกระซิบกระซาบกัน แต่พวกเขาไม่ได้มองฉันว่าเป็นเรื่องไม่ดี พวกเขาชื่นชมฉัน มีนักเรียนรุ่นน้องมาหาฉันและขอลายเซ็นด้วยนะ ฉันดีใจสุดๆเลย มีแค่เรนนี่ที่ไม่ยอมคุยกับฉัน เพราะว่ายังงอนที่ไม่เจอกันอยู่ พูดตรงๆก็คือฉันไม่สนใจหรอก ฉันกลับบ้านมาอย่างอารมณ์ดี วันนั้นเหมือนกับฉันได้เป็นเน็ตไอดอลตัวจริงเลยก็ว่าได้ แต่ว่าทันทีที่เปิดประตู ฉันเห็นพ่อกับแม่กำลังทำหน้าไม่พอใจอยู่บนโต๊ะอาหาร เกรซ มีอะไรจะอธิบายไหมพ่อฉันถามอย่างเคร่งเครียดก่อนจะหันคอมพิวเตอร์ที่กำลังเล่นวิดีโอไลฟ์สดของฉันมาทางนี้ ไม่ได้เป็นแบบนี้สิ พวกท่านรู้ได้ยังไงอ่ะ พ่อแม่ฉันใช้ Google ยังไม่เป็นด้วยซ้ำอ่ะ ปรากฏว่ามีคนส่งคลิปไลฟ์สดไปให้พวกเขา และตอนนี้กำลังโกรธมาก ลูกไม่ควรที่จะเอาอาหารมาเล่นแบบนี้นะ มันน่าขายหน้า แม่พูดพร้อมกับเอามือกุมหัว แต่แค่ด่าอย่างเดียวคงไม่ใช่พ่อแม่ของฉันแน่ พวกเขาบอกว่าจะลงโทษฉัน พวกคุณคงคิดว่าหมายถึงการทำงานบ้านหรือว่าเรียนเพิ่ม น่าเสียดายที่พ่อแม่ของฉันใช้วิธีลงโทษแปลกๆเสมอ พวกเขาบอกว่าเดือนหน้าทั้งเดือนฉันต้องไปทำงานในโรงทานสำหรับคนไร้บ้าน บางทีลูกอาจจะเข้าใจว่าพฤติกรรมของลูกมันน่ารังเกียจขนาดไหน พ่อฉันพูดพร้อมกับส่งกลับเข้าห้อง ชื่อเสียงของฉันจบสิ้นแล้ว ถ้าฉันทำงานในโรงทานหลังเลิกเรียน ฉันจะทำคลิปใหม่ได้ยังไง และถ้าฉันไม่รีบทำคลิปใหม่ตอนนี้ ไม่ถึงเดือนทุกคนก็คงลืมฉันหมดแล้ว คืนนั้นฉันนอนไม่หลับเพราะว่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น วันต่อมาฉันเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้แองเจิลฟัง แต่ว่าแทนที่เธอจะตกใจเหมือนกับฉัน เธอกลับเริ่มเผยยิ้มกว้างเจ้าเล่ห์เกรซนี่มันคอนเทนต์ชั้นยอดเลยนะ เพื่อนฉันพูดขึ้นมา พอพูดเรื่องอะไรเนี่ย ฉันไม่เห็นเข้าใจเลย แต่แองเจิลก็อธิบายให้ฉันฟังว่าคลิปช่วยเหลือผู้คนที่ลำบากก็เรียกไลค์ได้เป็นล้านเลยล่ะ ฉันสามารถเอามาเสริมกับคอนเทนต์ม็อกบังได้ ยิ่งกว่านั้นรายได้จากชื่อเสียงของฉันเอาไปซื้ออาหารแจกได้สบายอยู่แล้ว ฉันตัดสินใจแล้วว่านี่แหละคือสิ่งที่ฉันจะทำ ฉันบอกคนดูว่าฉันทำงานการกุศล แล้วก็โพสต์คลิปใหม่ๆให้ทุกคนดู ฉันซื้อบริโดฉ่ำๆกับมันฝรั่งกรอบๆและเบอร์เกอร์แสนอร่อยไปให้ผู้คนไร้บ้านกินด้วย แองเจิลเป็นคนถ่ายคลิปให้ แน่นอนว่าการนั่งข้างคนแปลกหน้าแรกๆรู้สึกแปลก แต่ไม่นานฉันก็ชิน ยังไงพวกเขาก็เป็นคนเหมือนกับฉัน แล้วรู้อะไรไหม ผู้ชมของฉันชอบคลิปแบบนี้มากกว่าคลิปที่ฉันเคยทำอีก ผู้คนชื่นชมในความใจกว้างของฉันทำให้มียอดไลค์เพิ่มขึ้นอีก ฉันถึงกับได้ออกทีวีท้องถิ่นด้วย ฉันต้องพังทีวีที่บ้านเพื่อไม่ให้พ่อแม่เห็น ทุกอย่างราบรื่นไปได้ด้วยดี รางวัล Glow Creator อยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วจากการคำนวณของฉัน ฉันน่าจะได้รางวัลก่อนช่วงคริสต์มาส แต่อยู่ๆกลับมีคอมเมนต์คล้ายๆกันนับร้อยโพสต์ในคลิปของฉัน เขาบอกว่าฉันโกหกเหล่าผู้ชม คนนับพันยกเลิกการติดตามไป มันเกิดขึ้นไวมากจนฉันไม่เข้าใจอะไรเลย จากนั้นฉันก็ได้รับข้อความจากแองเจิล เกรซ เธอเห็นนี่หรือยัง เธอถาม เธอแนบลิงก์วิดีโอมาและฉันกดเปิดด้วยมือที่สั่นเทา มันเป็นคลิปของบล็อกเกอร์ชื่อดังที่ชอบแฉชาวบ้าน เขาอ้างว่าฉันใช้คนไร้บ้านเพื่อเรียกยอดไลค์ เขาก็คงพูดไปเรื่อยโดยไม่มีหลักฐาน แต่ในคลิปของเขากลับนำหลักฐานจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามมาโชว์ มันทำให้ฉันกลัวมาก มันเป็นคลิปที่ฉันอยู่ในโรงเรียนกับแองเจิลและเธอบอกว่าคนไร้บ้านเป็นคอนเทนต์ชั้นยอด และเป็นคลิปที่ฉันออกจากโรงทานกับแองเจิลและบ่นว่าพวกคนไร้บ้านมันน่ารังเกียจขนาดไหน และยังมีแชทหลุดที่ฉันล้อเลียนพวกนั้นให้กับเพื่อนๆฟังด้วย ฉันไม่เข้าใจว่าข้อมูลพวกนี้ไปอยู่ในมือของยูทูบเบอร์คนนั้นได้ยังไง มีคนแอบตามฉันตลอดเวลาเหรอ แต่นั่นไม่สำคัญอีกแล้ว ชื่อเสียงของฉันป่นปี้ไปหมด คุณรู้ไหมว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ใช่ และนี่นั่นเอง เขาส่งข้อความมาหาฉัน หวังว่านี่จะสอนเธอได้บ้าง ตัวอย่างเช่นเปลี่ยนรหัสผ่านบนโซเชียลมีเดียหลังเลิกกับแฟน ตอนนี้เขากลายเป็นแฟนเก่าไปแล้ว <laughs> ดูเหมือนว่าเขาจะโกรธฉันที่เลือกวิดีโอมากกว่าเขา เขาเลยตัดสินใจทำลายช่องของฉัน ตอนนั้นฉันเพิ่งรู้ตัวว่าทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเอง เพราะว่าแลนนี่ยังเข้ามาดูข้อความของฉันได้จริงๆ ฉันลืมเรื่องนั้นไปได้ยังไงนะ ฉันโกรธตัวเอง และจำนวนผู้ติดตามของฉันก็ร่วงต่อหน้าต่อตา ฉันหลงมัวเมาไปกับความสำเร็จจนกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปจริง ๆ อย่างนั้นเหรอ ช่วยบอกฉันผ่านคอมเมนต์ทีนะคะ ผู้ชมยังจะเชื่อฉันอยู่ไหม ถ้าใช่ฉันต้องทำยังไงต่อ เพราะว่าพวกคุณก็คือความหวังสุดท้ายของฉันแล้วล่ะ